สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำนะทุกสุดสัปดาห์กับเจ๊ดำพรีวิวนั่นเองนะจ๊ะจะมาพูดคุยนะเกร็ดสถิติเรื่องราวก่อนเกมนะตัวผู้เล่นที่เข้าจะลงสนามแล้วก็ผลการแข่งขันที่คาดว่าจะเกิดขึ้นกับฟุตบอลลีกดังๆวันนี้วันเสาร์เราเจอกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยที่ไหหลอดเอาละจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะโอกาสดีในการเดินทางไปดูฟุตบอลที่อังกฤษกับเจ๊ดำผ่านทางบริษัทเรียลแฟนนั่นเองนะจ๊ะไปดูกันแบบ Triple Match เลยนะแมนยูไนเต็ดเจอกับฐานอากาศคารักเชลซียูไนเต็ดดวลกับบอร์นมัธและปิดท้ายทริปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะจ๊ะยูไนเต็ดรอล้างแค้นที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปากับพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกนะบิ๊กแมตช์ยูไนเต็ด3เกมที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดแบบจุใจเลยนะจ๊ะช้อปปิ้งเที่ยวแบบ unlimited เดินทางกันวันที่ 5-14 ธันวาคม 2566 เริ่มต้นเพียงท่านละ 219,000 บาท 3 เกมเน้นๆพวกแกเพราะนั้นอย่าพลาดเด็ดขาดอยากไปดูบอลกับเจ๊ดำติดต่อได้เลยนะที่ Line @realfan789 นะจ๊ะหรือว่าโทรเลยสะดวกกว่านั้นนะ 0859996592 นะจ๊ะ 0859996592 ไปดูบอลด้วยกันมันแน่นอนเจ๊ดำรับประกันอะไรจะกรูอ้าวแล้วก็ฝากไว้ด้วยกันละกันนะจ๊ะสำหรับทัวร์ดูบอลกับเจ๊ดำนะอย่างที่เจ๊ดำบอกไปตะกี้ก็ติดต่อสอบถามกันไปได้ใครอยากไปดูบอลกับเจ๊ดำนะก็ฝากไว้ด้วยกันละกันนะสนุกแน่นอนรับประกันอ้าวเจ๊ดำพรีวิวสุดสัปดาห์แบบนี้เลือกเอาพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาฝากกันกันละกันนะจ๊ะกับเสาร์และอาทิตย์วันนี้นำมาฝากกันทั้งหมด4คู่เต็มๆเลยอ้าวไม่ต้องไปพูดพร่ำทำเพลงให้มันเสียนาฬิกา <laughs> ให้มันเสียเวลานะจ๊ะคู่แรกค่ำคืนวันเสาร์ 3 ทุ่มตรงที่ Empty Hut Stadium <laughs> Etihad Stadium ของเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะจ๊ะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าป่าเดียวกันนอตติงแฮมฟอเรสต์นั่นเองนะไปดูสถานการณ์ในลีกของทั้งสองทีมกันก่อนกันแล้วกันเนาะแมนซิตี้ของอีเป๊ปกูเดล่ากุนซือโรคจิตนะจ๊ะเปิดฤดูกาลมา 5 นัดพวกสะกดคำว่าเสมอคำว่าแพ้ไม่เป็นสะกดเป็นแต่ชอช้างนอหนูสระอะชนะรวดทั้ง 5 เกมนะจ๊ะเก็บไป 15 แต้มเต็มนะยิงไป 14 ประตูเสียแค่ 3 ลูกนะผลต่างประตูเสียบวกอยู่ 11 ส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมเยือนนะจ๊ะ 5 นัดก็ถัวๆกันไปชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 นัดนะยิงได้ 7 เสีย 7 โอ้โห สม่ำเสมอเหลือเกินผลต่างประตูเสียก็คือ 0 นั่นเองนะจ๊ะและทำไปทั้งหมดตอนนี้ 7 คะแนนเอาไปดูสถิติย้อนหลังกันหน่อยกันแล้วกันซิตี้ของไอ้เป๊ปเนี่ยนะจากทุกรายการล่าสุดลงสนาม 7 นัดชนะรวดทั้ง 7 เกมนะจ๊ะโดยเกมล่าสุดในลีกเนี่ยพวกเขาก็บุกไปชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ 3-1 ที่ลอนดอนเลยนะส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะจ๊ะ 5 นัดล่าสุดพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 นัดเกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยทำได้แค่เสมอกับเบอร์ลี่น้องใหม่จากแชมเปี้ยนชิพไป 1-1 เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานั่นเองนะอ่ะทีนี้ไปดู head to head กันหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะฟอเรสต์เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาและเจอกับซิตี้เนี่ยนะนัดแรกบุกมาเยือนที่เอติฮัดเนี่ยโดนถล่มถังอุจจาระไป 6-0 เลยนะส่วนเกมที่กลับไปเล่นที่ซิตี้กราวบ้านตัวเองเนี่ยก็แบ่งแต้มกับซิตี้ได้แบบเหลือเชื่อเลย 1-1 จ้าอ้าวทีนี้ไปดูเกร็ดสถิติของทั้งสองทีมกันหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะซิตี้เนี่ยนะ 19 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกพวกเขาชนะ 17 นัดโหดเหลือเกินและซิตี้เนี่ยเวลาเจอกับฟอเรสต์เนี่ยนะ3นัดหลังสุดในทุกรายการเนี่ยนะยิงประตูเนี่ยเกิน 2.5 ประตูตลอด เรียกว่ามาแน่ๆ3ลูก4ลูกต้องมีอะไรแบบนี้ฤดูกาลที่แล้วในบ้านก็ 6-0 อย่างที่เจ๊ดำบอกเนาะอ้าวทีนี้ไปดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะซิตี้เจ้าถิ่นวันนี้ 4-2-3-1 จากเว็บ whoscore.com นะประตูเป็นแอร์ดสันนะจ๊ะแบ็คขวาเป็นคายวอลเกอร์ทางซ้ายเป็นยอชโกกวาดิโอคู่เซนเตอร์แบ็กใช้มานูเอลคานชีกับรูเบนดิแอสนะส่วนตรงกลาง2คนนะโรดรีจับคู่กับมาเตอุสนูเนสตัวรุก3คนมีเจเรมี่โดกูฮูเลนอาวาเรส playmaker คนใหม่นะจ๊ะแล้วก็ฟิลเดอะพ่อบ้านใจกล้าโฟเดนนะและกองหน้าตัวเป้าเป็นเออร์ลิงเบลฮาลานปะโทอยากโดนส้นตีนเข้าหวังคิ้วอยากโดนลุมพกเหนือไปฟื้นโรงพยาบาลเอาไปดูทีมเยือนอย่างเจ้าป่าฟอเรสต์กันบ้างนะ 4-2-3-1 เหมือนกันประตูเป็นแมตต์เทอร์เนอร์4แนวรับนะจ๊ะมีโอลาไอน่านะสกอตแมคเคนนาโจวอรอและแบ็กซ้ายเนี่ยนะเป็นนูโนตาบาเรสคู่มิดฟิลด์ใช้อิบราฮิมาซองการเร่นะจ๊ะจับคู่กับโอเรลมองกาล่า3ตัวรุกนะอันโทนี่เดอะธรรมดาเอแลงกานะจ๊ะคาลัมฮัสซันโอดอยแล้วก็มอร์แกนกิฟส์ไว้เล่นอยู่ด้านหลังไตโวอาโวนิยีนะโดยความน่าจะเป็นของเกมนี้เจ๊ดำมองว่าซิตี้เหนือกว่าทุกรูขุมขนทุกกระเบียดนิ้วฟอเรสต์มาเนี่ยจะอุดก็โดนจะบุกแลกยิ่งโดนเพราะฉะนั้นมันจะเล่นแบบก้ำกึ่งมากึกมากักแล้วแกรี่คูเปอร์เองก็ไม่ใช่กุนซือที่แก้เกมเก่งอะไรต่างจากเป๊ปโกโดล่าถ้าตื้อๆตันๆเนี่ยอาวุธในมานั่งสำรองนี่ยังมีอีกเพียบดูแล้ววันนี้ซิตี้น่าจะอัดฟอเรสต์ได้ไม่ยากสกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเจ๊ดำมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ยับเยิน4-0อ่ะนั่นก็คือคู่แรกของค่ำคืนวันเสาร์นะจ๊ะทีนี้มาต่อกันที่คู่ดึกเลยตี 2ตรงนะไปที่สนามที่มองไม่ค่อยชัดอย่างเทิร์ฟมัว <laughs> ของเบอร์ลี่กันบ้างแล้วกันนะจ๊ะลูกทีมของแวงซองกอมมานีเพิ่งจะเลื่อนชั้นจากแชมเปี้ยนชิพขึ้นมาอยู่ในลีกสูงสุดของอังกฤษอีกรอบหนึ่งสำหรับเบอร์ลี่นะจ๊ะส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะทีมเยือนเนี่ยนะก็จะต้องมาเยือนเกมนี้โดยเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยกดดันอย่างหนักเพราะว่าสถิติหลังๆเนี่ยไม่ดีเอาซะเลยจาก5นัดหลังสุดเนี่ยชนะเกมเดียวแพ้ไปถึง4นัดต่างจากเจ้าถิ่นเบอร์ลี่แค่เล็กน้อยเพราะเบอร์ลี่เนี่ย5นัดหลังสุดชนะ1เสมอ1แพ้ไป3นะอ้าวไปดูสถานการณ์ในลีกของคู่นี้กันนิดนึงก็แล้วกันเนาะโดยเบอร์ลี่เนี่ยก่อนลงสนามอยู่อันดับ19นะพวกแกเล่นไป4นัดยังไม่ชนะใครเลยว่ะเสมอ1แพ้ไป3ยิงได้แค่4ประตูเสียไปถึง12ประตูแล้วตอนนี้ผลต่างประตูได้เสียลบถึง8นะมีแค่1แต้มเท่านั้นเองส่วนแมนยูไนเต็ดของเทนฮากนะจ๊ะอยู่อันดับ13นะก่อนลงสนามเกมนี้เนี่ย5นัดพวกเขาชนะ2และแพ้ไป3ไม่เสมอใครคือยังไงอะยอมหักไม่ยอมงอเสมอเสมอนี่ไม่สนไม่ชนะก็แพ้ไปเลยอะไรแบบนี้นะยิงได้6ประตูเสียไปถึง10ประตูเข้าไปแล้วแล้วก็ลบอยู่4สำหรับผลต่างประตูนะจ๊ะเก็บไปทั้งหมด6คะแนนแต่ว่า head to head เนี่ยเจ๊ดำไปหามา5นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยแมนยูไนเต็ดชนะได้ถึง4นัดเสมอไปนัดเดียวนะจ๊ะและไม่เคยแพ้เบอร์ลี่จาก5เกมล่าสุดนะแต่มันน่าสนใจตรงนี้ว่านัดล่าสุดที่มาเยือนเบอร์ลี่ที่เทิร์ฟมัวร์ยูไนเต็ดทำได้แค่เสมอกับเบอร์ลี่ไป1-1นะจ๊ะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนั่นเองนะจ๊ะอ่ะทีนี้ไปดู match fact หรือว่าข้อเท็จจริงของเกมคู่นี้กันหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะเบอร์ลี่เนี่ยเจอยูไนเต็ด9นัดหลังสุดในเทิร์ฟมัวร์เนี่ยนะเสียประตูไม่เคยเกิน2 2.5 ประตู เป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะแปลว่าโอกาสยิงกันเยอะอาจจะน้อยสักนิดนึงนะส่วนยูไนเต็ดเนี่ยเจอเบอร์ลี่ในทุกรายการ16 นัดหลังสุดพวกเขาไม่แพ้เบอร์ลี่ถึง15 นัดนั่นแปลว่าแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะปิดท้ายเป็นสถิติของยูไนเต็ดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ4 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยยูไนเต็ดเสียอย่างน้อยที่สุด2 ประตูในทุกๆนัดและอาจจะมากกว่านั้นด้วยนั่นทำให้ความน่าจะเป็นในเกมนี้น่าสนใจเหมือนกันนะพวกแกนะทีนี้เราไปดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามกันหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะจาก whoscore.com นะเบอร์ลี่ของวันซองบริษัทคอมพานีนะจ๊ะ 4-2-3-1 นะประตูเป็นเจมส์ทรัฟฟอร์ดนะจ๊ะแบ็คขวาเป็นคอนเนอร์โรเบิร์ตส์นะฝั่งซ้ายชาลีเทเลอร์คู่เซนเตอร์แบ็กเป็นดาราโอเชียนะจับคู่กับอามีนอัลดาคิวนั่นเองนะคู่มิดฟิลด์2คนนะจ๊ะดับเบิลจอร์จนะจอชบราวฮิลกับจอชคาเลนตัวรุก3คนนะจ๊ะมีทางด้านของอานาสซารูรีนะตรงกลางเป็นแอรอนแรมซี่ซึ่งเป็นดาวรุ่งไม่ใช่คนเดียวกับที่เคยอยู่กับอาร์เซนอลนะทางซ้ายเป็นลูก้าโคลิโอโชนั่นเองนะจ๊ะและกองหน้าตัวสายันเป็นเซกิอัมดูนี่ขยับมาดูทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างแล้วกัน 4-2-3-1 เหมือนกันของเอริกเทนฮากประตูเป็นองเดรเดอะซงติงโอนาน่านะจ๊ะแบ็คขวาดิโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงเลงเสาธงก็แล้วกันดาโลอชหอไอชิบหายแบ็คซ้ายเซกิโอเดอะป้อแป้เรกิลอนนะจ๊ะคู่เซนเตอร์แบ็กนะเป็นแชมป์โลก 2018 กับแชมป์โลก 2022 ราฟาเอลวารานแล้วก็ลิซันโดเดอะบุชเชอร์จิ๋วมาติเนสคู่มิดฟิลด์วันนี้จะเป็นโอกาสของกาเสมวิโรธเหมือนเดิมนะจ๊ะจับคู่กับคริสเตียนเดอะบลันเอริกเซนเพลย์เมเกอร์ใช้บรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงทางขวาน่าจะเป็นโอกาสของมาคัสเดอะมุ่งแรชฟอร์ดส่วนทางซ้ายอาเลฮันโดกานาชายกานาโชและกองหน้าตัวเป้ารัสบุตเดอะพักพิงฮอยลุนที่ยิงประตูให้ยูไนเต็ดได้แล้วในแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่แพ้บาเยิร์น3-4 นะอ้าวทีนี้มาดูความน่าจะเป็นของเกมคู่นี้กันหน่อยก็แล้วกันเจ๊ดำมองว่าเบอร์ลี่เล่นในบ้านเพราะเขาเน้นเป็นพิเศษเพราะยังไม่ชนะเลยตั้งแต่ขึ้นชั้นมาจากแชมเปี้ยนชิพในลีกสูงสุดพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะ4นัดนะส่วนยูไนเต็ดเองเนี่ยเล่นเกมเยือนห่วยแตกแต่ไหนแต่ไรเพราะนั้นเนี่ยมันต่างฝ่ายต่างเกรงต่างฝ่ายต่างกดดันเทนฮากก็แย่คอมพานีก็ไม่ดีเพราะนั้นดูแล้ววันนี้มันจะเล่นแบบตื้อๆตันๆและโอกาสที่ยูไนเต็ดจะเบียดชนะเจ๊ดำว่ามีแต่ไม่ใช่งานง่ายเลยโอกาสแบ่งแต้มก็สูงจะทำให้โอกาสเสมอเนี่ยสูงมากกว่าโอกาสที่ยูไนเต็ดจะชนะด้วยซ้ำฝั่งเบอร์ลี่จะชนะก็มีแต่ยังน้อยกว่า2โซนนี้นะโซนเสมอกับโซนยูไนเต็ดชนะเพราะนั้นสกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเจ๊ดำมองว่าคู่นี้เนี่ยเบอร์ลี่กับแมนยูไนเต็ดเสมอกันไป1-1อ้าวข้ามมาดูกันที่ค่ำคืนวันอาทิตย์กันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะ2 ทุ่มตรงนะพี่ปรีนะจ๊ะอภิมมาหามหน้าหนังเจ้าในการพ้นเป็นแชมป์รู้การไม่รู้จะสี่แชมป์อะไรไม่รู้เลยมันอยู่ป้าหรือไม่เกี่ยวแล้วจะนำตามหลังก็เป็นแสงสามหนึ่งนะครับเราจะเก่งก็ ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะจะเปิดแอนฟิลด์นะดวลกับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดของเดวิดฮามอยฟูนะไปดูสถานการณ์ในลีกของคู่นี้กันหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะลิเวอร์พูลเนี่ยนะ5นัดที่เปิดฤดูกาลมายังไม่แพ้ใครชนะ4เสมอไป1ยิงไป12ประตูเสียแค่4ลูกนะผลบวกประตูได้เสียอยู่ที่8ลูกนะจ๊ะทำไป13คะแนนส่วนเวสต์แฮมเองก็โอเคนะ5นัดพวกเขาชนะ3เสมอ1แพ้1ยิงได้10เสีย7ก็ผลต่างประตูได้บวกอยู่3ลูกนั่นเองนะแล้วก็เก็บไปถึง10คะแนนทีนี้ไปดูผลงาน5นัดหลังสุดของคู่นี้กันหน่อยลิเวอร์พูลเนี่ย5นัดหลังสุดชนะรวดจ้ะนัดล่าสุดเนี่ยนะเพิ่งจะบุกชนะลาสลินไป3-1ทั้งที่โดนนำก่อน 1-0 ด้วยนะแล้วก็ เกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็บุกชนะวูฟได้ 3-1 เรียกว่ายิงประตูกระฉูดเลยนะสำหรับพี่พรีลิเวอร์พูลของ JK เยือนคล็อปกูซือเดือดน้องเมื่อวันนะส่วนทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดของเดวิดฮามอยฟูเนี่ย5นัดหลังสุดพวกเขาชนะถึง 4 และแพ้แค่เกมเดียวและเป็นการแพ้กับแมนซิตี้ทริปเปิลแชมป์ทีมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่พวกเขาเจอกันคาบ้านไป 1-3 นะจ๊ะส่วนนัดล่าสุดที่เพิ่งลงไปเมื่อพฤหัสที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านก็ถล่ม TSC ไป 3-1 นะในยูฟ่ายูโรปาลีกนะเอามาดู head to head กันหน่อย 5 นัดหลังสุดที่เจอกันลิเวอร์พูลเนี่ยผูกปีชนะเวสต์แฮมเลยชนะไปถึง 4 แพ้เวสต์แฮมแค่เกมเดียวแล้วฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะ2นัดที่เจอกันเนี่ยลิเวอร์พูลเล่นแอนฟิลด์ชนะเวสต์แฮม 1-0 พอไปเยือนที่ลอนดอนก็ชนะได้ 2-1 เรียกว่าก็ผูกปีชนะเวสต์แฮมเหมือนกันสำหรับพี่ๆหงแดงนะทีนี้เราไปดูตัวผู้เล่นที่คาดจะลงสนามของพี่ๆลิเวอร์พูลกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นอาริซงเบเกอร์นะแบ็คขวาจะเป็นลูกพี่โจโกเมสนะจ๊ะทางซ้ายเป็นแอนดูพลังม้าโรเบอร์สันคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยจะเป็นโอกาสของเวอร์จิลเดอะมองฟานไดจับคู่กับเชลมาติปนั่นเองนะตรงกลาง 3 คนนะจ๊ะอลิซิสแมกกาแมกกาลิสเตอร์นั้นเล่นกับโดมินิกสุดหล่อโซบอสไลและอีกหนึ่งคนเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสของวาตารุเอนโดนั่นเองนะ 3 ตัวรุกฝั่งซ้ายลุยส์เดอะไบทอมดีอาร์นะจ๊ะฝั่งขวาโมซาร่ายักหน้ายักเอวและหน้าเป้าดาวินเดอะเฉียบคมนุนเยสนั่นเองนะไปดูที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดของเดวิดฮามอยกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นอัลฟงอาเรโอล่านะรับ 4 คนจากขวาไปซ้ายวลาดิเมียร์ชูฟาวนะจ๊ะเกิร์ตซูมานายเอฟเอเกิร์ตแล้วก็เอเมอร์สันพาวเมรี่คู่มิดฟิลด์จะใช้เอเซนอาวาเรสจับคู่กับโทมัสซูเชกแข็งปึกเลยคู่นี้ตัวรุกเป็นเจมส์วอร์ดพราวนั่นเองนะส่วนทางซ้ายเป็นลูคัสปาเกต้าฝั่งขวาจาร์ดโบเวนและหน้าเป้าเดอะถึกควายทุยอย่างมิเกลอันโตนิโออ้าวนั่นก็คือตัวผู้เล่นที่เข้าจะลงสนามนะทีนี้มาดูความน่าจะเป็นของเกมจะดำมองว่าในแอนฟิลด์เนี่ยลิเวอร์พูลเหมือนกุม3แต้มไว้ในมือตัวเองอยู่ที่ว่าจะคลายออกมากน้อยแค่ไหนซึ่งดูแล้วโอกาสชนะอยู่ฝั่งลิเวอร์พูลชัดเจนเวสต์แฮมเล่นเป็นทีมเยือนเมื่อไหร่เนี่ยมักจะไม่เป็นตัวของตัวเองต่างจากลิเวอร์พูลเล่นในบ้านเมื่อไหร่โอ้โหโคตรเก่งโคตรตึงโคตรอันตรายของแท้อะไรแบบนี้ดูแล้ววันนี้ลิเวอร์พูลน่าจะเก็บ3แต้มได้และมีโอกาสยิงเวสต์แฮมขาดกระจุยกระจายด้วยถ้าเวสต์แฮมเปิดแรกนะจ๊ะเพราะฉะนั้นวันนี้สกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นพี่พรีลิเวอร์พูลถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป3-0อ้าวปิดท้ายกันที่ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะจ๊ะค่ำคืนวันอาทิตย์2ทุ่มตรงนะที่เอมิเรตสเตเดียมนะจ๊ะไอ้เป็นใหญ่แฟนพเนียงอาร์เซนอลจะเปิดบ้านพบกับพรรคพลังประชาไก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ของแอนช์ปอสเตโคกลูนั่นเองนะจ๊ะโดยสถานการณ์ในลีกตอนนี้เนี่ยลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้ากุนซือมาดเข้มอย่างอาร์เซนอลเนี่ยนะก็ 5 นัดชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครยิงได้ 9 เสีย 4 ก็บวกอยู่ 5 ประตูทำไปทั้งหมดตอนนี้ 13 คะแนนนะจ๊ะส่วนสเปอร์ของลุงแอนช์ก็ไม่ธรรมดานะ 5 นัดพวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 เหมือนอาร์เซนอลเปียบเลยยิงได้ 13 เสีย 5 ตอนนี้ผลประตูได้เสียบวกอยู่ 8 แม้จะไม่มีแฮร์รี่เคนก็ตามนะทำไป 13 คะแนนทีนี้เรามาดูฟอร์มหลังกันหน่อยพวกแก 5 นัดล่าสุดของอาร์เซนอลชนะ 4 เสมอ 1 และนัดล่าสุดเพิ่งถล่มพีเอสวีไอนด์โฮเฟนไป 4-0 ในแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ถ้าย้อนกลับไปกว่านั้นในพรีเมียร์ลีกก็บุกชนะเอเวอร์ตันได้ 1-0 ถึงมึงดียาวพาร์ค กูดิสันพาร์คเลยนะจ๊ะ ขยับมาดูสเปอร์กันหน่อย5นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 4 แพ้ 1 นะ ไอ้แมตช์ที่พ่ายแพ้นี่คือแพ้ในคาราบาวครับครับพี่น้องครับ แพ้จุดโทษฟูลแลมในช่วงต่อเวลาพิเศษแล้วยังเสมอกันอยู่ 1-1 นั่นเองนะ ส่วนนัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษสเปอร์เล่นในบ้านก็เอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแบบรอดตายเหมือนควายขวิดในช่วงทดเจ็บถึง 2 ประตูหลังจากโดนนำกว่า 90 นาที 1-0 สุดท้ายเล่นในบ้านพลิกมาชนะได้ 2-1 เป็น 3 แต้มสุดสำคัญของลุงแอนช์และเป็นเกมที่ดีของริชาร์ลิสันนิว R9 ด้วยนะอ่ะทีนี้มาดู head to head กันหน่อยนะจ๊ะ5นัดล่าสุดที่คู่นี้เจอกันในอาร์เซนอลดูดีกว่า ชนะได้ 3 แพ้สเปอร์ไป 2 นะจ๊ะและฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะทั้งไปทั้งกลับเลยอาร์เซนอลชนะทั้งคู่ที่เอมิเรตเนี่ยชนะ 3-1 พอไปเยือนที่ท็อตแนมสเปอร์สเตเดียมก็บุกชนะได้ 2-0 นะจ๊ะอ่ะทีนี้เรามาดู match fact กันหน่อยคู่นี้เนี่ยนะอาร์เซนอลเจอกับสเปอร์ 29 นัดหลังสุดในทุกรายการเลยนะนับถึง 29 นัด พวกเขาไม่แพ้สเปอร์ถึง 27 เกม เรียกว่า 29 นัดแพ้แค่ 2 นัดอะถือว่าโหดมากนะ แต่ถ้าข้ามมาดูฝั่งสเปอร์เนี่ย 4 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกพวกเขาชนะรวดนะจ๊ะและมาที่สเปอร์เพิ่มเติมเนี่ยนะ 6 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกพวกเขายิงได้อย่างน้อย 2 ประตูจากทุกๆ นัดเลยที่ลงใน 6 นัดหลังสุดนะอ่ะทีนี้เราไปดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามมาหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้า 4-3-3 ประตูเป็นไอรอนแรมสเดล back four เป็นเบนไวท์วิลเลียมซาลิบากาเบรียลมากาเยสแล้วก็อลิซานเดอร์ซินเชนโก3มิดฟิลด์นะจะเป็นเดคแคนไรส์น้องข้าวนะจ๊ะฟาบิโอเวราแล้วก็มาตินเดอะกัปตันโอเดการ์ดตัวรุก3คนนะทางซ้ายเป็นเลโดพุซา เล <laughs> นโดรทรอสซาทางขวาเป็นบูคาโยคาเมกาซาก้าแล้วก็หน้าเป้าเป็นกาเบรียลเชซุสนั่นเองนะขยับมาดูสเปอร์กันหน่อยพักพลังประชาไก่ 4-2-3-1 ประตูเป็นกูเยโมวิคชาริโอแบ็คขวาเปโดปอโรนะจ๊ะทางซ้ายเดสตินีอูโดกี้คู่เซนเตอร์แบ็กเป็นคริสเตียนเดอะแชมป์โลกโรเมโรจับคู่กับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนนั่นเองนะ2มิดฟิลด์จากปาร์ปมาตาซาจับคู่กับอีฟบิสุมาตัวรุก3คนเดยันคูลูเชฟสกี้นะจ๊ะเจมส์แมดิสันแล้วก็ไมเนอร์โซโลมอนหน้าเป้ากับตันทีมของพวกเขาซุนฮึงมินนะ มาดูความน่าจะเป็นของเกมคู่นี้เจ๊ดำมองว่าแลกกันสนุกแน่นอนฟุตบอลเกมรุกด้วยกันทั้งคู่อาร์เซนอลเล่นในบ้านนี่ก็ไม่กลัวใครส่วนสเปอร์จะห่วยมาจากไหนก็ตามเวลาเจออาร์เซนอลมันจะมีพลังพิเศษดูแลเกมนี้ยิงกันยับใส่กันกระจุยกระจายแน่นอนแต่ยังมองว่าโอกาสชนะอาร์เซนอลยังดูดีกว่าสเปอร์ชัดเจนนะจ๊ะเพราะนั้นวันนี้เนี่ยเบียดกันไปบทกันมาเชื่อว่าเจ้าถิ่นแอบดีกว่าเล็กๆสกอร์ที่คาดจะเกิดขึ้นนะอาร์เซนอลเฉือนชนะสเปอร์ไป2-1อ้าวและนี่คือทั้งหมดของเจ๊ดำพรีวิวในสุดสัปดาห์นี้กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะทั้งเสาร์และอาทิตย์หยิบมาฝากทั้งหมด4คู่นะจ๊ะก็ดูชมฟุตบอลกันอย่างมีความสุขสนุกเพลิดเพลินไปกันแล้วกันและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เจ๊ดำและทีมงานด้วยนะจ๊ะกับเจ๊ดำพรีวิวแบบนี้ทุกสุดสัปดาห์ก็พยายามจะมาให้ได้นะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok IG Line @Jdumofficial ก็ Subscribe สั่นกระดิ่ง add ไลน์มาสั่งเสื้อเจ๊ดำได้นะ X กับคิวบอยตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะแจ็คเก็ตเจอร์ซี่แล้วก็แก้วเก็บอุณหภูมิ3ชิ้นนี้จำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยไม่ผลิตซ้ำแล้วนะอ้าวเหมือนเดิมนะจ๊ะเจอหน้าฉันแบบนี้ก็อวยพรพวกแกทุกครั้งที่เจอเลยขอพวกแกมีความสุขมากๆในวันสุดสัปดาห์แบบนี้ทั้งเสาร์และอาทิตย์ขอให้ happy มากๆกันแล้วกันชาร์จพลังชาร์จแบตให้เต็มที่ก่อนจะไปลุยงานลุยชีวิตกันต่อในวันจันทร์นะจ๊ะขอให้เป็นสุดสัปดาห์ที่ดีของพวกแกขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะและกลับมาเจอกันได้ใหม่กับเจ๊ดำพรีวิวสุดสัปดาห์หน้าจะเป็นคู่ไหนยังไงรอลุ้นรอดูรอชมรอเชียร์กันกันแล้วกันนะจ๊ะส่วนวันนี้ ไปเว้ย